ครับผมสวัสดีครับผม วันนี้ผมก็เป็นน้องใหม่ ที่จะมาลองทำคลิปลง YouTube ดูก็ ฝาก พี่ๆป้าน้าอา ช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมหน่อยแล้วกันเพราะเป็นน้องใหม่ครับผมเพิ่งจะทำ ส่วน ชื่อช่องนั้นยังไม่ตั้งให้ เป็นกิจจลักษณะว่าจะเอาชื่ออะไรแต่ก็ใช้ชื่อนี้ไปก่อน เป็นสาระ อะไรสาระนานาสาระอะไรมาเนี่ยฮะ วันนี้จะพามาดู รถไถเดินตามครับแต่ตอนนี้ไม่เดินละ เดินเป็นรถไถเดินตามที่ไม่ได้ใช้ คือผมไม่ได้ใช้ครับก็เลย อยากจะ ลองทำเป็น รถไถนั่งขับ เพื่อมันใช้งานง่าย ตัวนี้มันสามารถลากพ่วงได้ลากโดยรวมลากพ่วงได้แล้วก็ ผมเอามาทำใช้งานโดยที่ว่าผมไม่ได้ต่อบังโคลนอะไรมากมายนะฮะผมก็ ทำใช้งานฮะทำใช้งาน ไม่เน้น ความสวยงามอะไรมากมายฮะก็คือ ผมก็เอาไว้ ปั๊มเอาไว้ปั่นปั๊ม แรงดันสูง ครับ เป๊กปั๊ม เอาไว้ทำอะไรเอาไว้อัดสปริงเกอร์ ไว้ นี่ ปลูกข้าวโพด แต่ว่าตอนนี้สปริงเกอร์ยังไม่ลง ทำสระน้ำหยดก่อน ครับก็ ปั๊มก็ประมาณนี้ รถโดยรวมก็ โอเคฮะก็จะ มีเสริมฐานล้อ ออกมา เพื่อให้มันกว้างขึ้นไม่ให้มัน เขาเรียกอะไรมาโคลงเคงง่ายแล้วนี้ ตัวนี้ก็จะ ทำพิเศษหน่อยก็คือ ง่ายๆเลยคือ เดิมรถไถเดินตามเราจะคันเก่านะรุ่นเก่านะผมเน้นรุ่นเก่า รุ่นเก่าจะเป็นสตาร์ท มือหมุนเอาอะ ตัวเนี้ยคืออันนี้เขาเป็นตัวเก่าเนาะผมอยากจะให้มัน สตาร์ทได้ผมก็เลยซื้อไดสตาร์ท ของรถไถน่าจะเป็นคูโบต้าของ L อะไรสักอย่าง L20 อะไรสักอย่างเนี่ยมาใส่ ฐานเถินอะไรก็เชื่อมเองอันนี้ก็สั่งมาไอ้เฟือง เขาเรียกเฟืองช่วยล้อช่วยหมุนล้อช่วยหมุนตัวนี้ จะสตาร์ทมือได้ สตาร์ทมือได้ครับผมนี่กุญแจบิดอยู่นี่แต่ว่าวันนี้ไม่ได้แบตมาลองดูนะ เดี๋ยวมีคลิปที่ผมสตาร์ทอยู่เดี๋ยวผมลงให้ดู เนี่ยสวิตช์กุญแจ มาสตาร์ท ง่ายครับผมไม่ได้เน้นสวยงามอะไรมากมายเอาเน้นใช้งานฮะ นี่ครับเป็นต่อเป็นเพลา PTO ออกไป ถอดได้อันนี้ ถอดได้ ประมาณ เน้นนะครับว่าคันนี้คือเศษเหล็กล้วนๆนะฮะ คือผม ทุกอย่างที่ทำขึ้น สามารถจะเป็นพวก ไอ้ที่ผมเป็นพวกโครงอะไรพวกนี้ผมจะเน้นเศษเหล็กทั้งนั้นเลยฮะ เป็นของเก่าที่ไม่ได้ใช้ ผมไปซื้อตามร้านของเก่าเหมาเหล็กอย่างเงี้ย ถ้าแต่เราจะเลือกเอาเหล็กชนิดไหน กิโลประมาณละ20 บาท ก็เหมามาไม่ถึงพัน ตอนที่ซื้อไอ อุปกรณ์ที่ซื้อจริงก็มีล้ออะฮะ ล้อตัวนี้ขอบ15เป็นล้อรถเก๋งเก่า ผมซื้อมา 1,500 4 ล้อผม4 ล้อ ส่วนตัวนี้ ยาง ผมต่อเดเตอร์4ออก6ออกมาแต่ยางกับล้อกระทะนี่ผมมีอยู่แล้วเป็นของพ่วงเก่าของเก่าผมก็เรียกใช้ของเก่าคือ เราจะเน้น คือเราไม่ได้ลงทุนมากคันนี้ เบ็ดเสร็จ รวมทั้งหมดนี่ไม่น่าเกิน 18,000นะฮะ ตอนนี้ผมซื้อมา 2,200 แค่นั้นเองอันนี้ผมซื้อมา700ฮะ 2,200 700ชุดสตาร์ท ชุดไดสตาร์ท ก็ อันนี้ก็เป็น ของรถไถเก่าที่ผมมีอยู่แล้ว มีค่อนข้างเยอะอันนี้ซื้อ ตัวซื้อก็คือกระปุกพวงมาลัย ไปซื้อตามร้านของเก่าร้านที่เขาแยกอะไหล่ขาย ที่เขาแกะอะไหล่ขายนะฮะก็คือกระปุกพวงมาลัยชุดนี้ กับชุดนี้ คือถ้ารวมๆแล้วก็ไปค่าไปขอซื้อก็ประมาณ ตัวนี้150ก็ประมาณ500 650รวมชุดนี้ด้วยนะฮะ แต่ว่าชุดนี้ มีพี่ใจดีเขาให้ผมมา ให้มาฟรีๆเลย สุดยอดมากพี่คนนี้ ฮะ หมุนได้หมุนง่าย ส่วนพวงมาลัยเป็นของเก่าที่มีอยู่แล้วฮะไอตัวนี้ไม่ได้เป็น แกนของพวงมาลัย มันคือเพลา1 นิ้ว ก็ต่อใส่ลูกปืนออกมา ไอตัวยอยตัวนี้เป็นคือก้านบล็อกที่ไม่ได้ใช้ตัวนี้ฮะ ถ้าใครไม่มีอะไรชุดนี้คือถ้าซื้อพวงมาลัยด้วย ตัวยอยปั่นตัวนี้ด้วย แล้วก็เพลาตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วย แล้วก็ หมายถึง ไปร้านที่แกะอะไหล่ขายนะฮะ แล้วก็ชุดเนี้ย ผมไปถามราวๆแล้วอยู่ประมาณ ไม่เกิน 1,500 นะฮะ ไม่เกิน 1,500 คือได้ปีกนกชุด ได้ตัวนี้ได้ปีกเขาเรียกอะไรอะ ลูกหมากได้ลูกหมาก ลูกหมาก นี่ฮะ ลูกหมากตัวนี้ แล้วก็ลูกหมากตัวนี้ ชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้แล้วก็จะเป็นยอยขึ้นมาพวงมาลัยไม่น่าเกิน 1,500 นะฮะผมเคยถาม ไม่น่าเกิน 1,500 ครับโดยรวมก็จะ ประมาณนี้ ส่วนดุมนี่ก็เป็นดุมล้อรถเก๋งเก่า ที่ผม โอเวอร์ฮอนรถเก๋งเก่า คือเปลี่ยนลูกปืนล้อหลัง ผมก็เก็บดุมไว้ จริงๆถ้าไปซื้อตามร้านพวก ช่วงล่างพวกหรือไปร้าน เพื่อแกะอะไรขายก็ไม่น่าแพงฮะ ก็ไม่น่าแพงแต่ผมไม่ได้ถามราคามาแต่ว่า ราคานั้นจะหลักร้อย สักถ้าคู่หนึ่งก็ผมให้ประมาณสัก 500ได้ไหมผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ก็500ก็น่าจะได้ บุเล่ใช้วิน3 นิ้ว ผมต้องการรอบจัด นี่ สปริง เบรก ตัวตึงสายพาน ก็จะประมาณนี้ นี่ตัวตึงสายพาน ตัวนี้เหยียบใช้เท้าเหยียบ ส่วนตัวนี้ผมจะพามาดู อันนี้คันเร่งนะ ใช้เท้าเหยียบก็จะประมาณอันนี้คันเร่ง มือ ส่วนตัวช่วยเลี้ยวผมจะทำอย่างนี้เพราะว่า เดิม รถไถเดินตามเราอ่ะมันจะไม่เหมือนรถไถ ที่เขาออกแบบมาทั่วไปก็คือมันจะขับเคลื่อนทั้งหมด2ล้อคือขับพร้อมกัน2ล้อ อันนี้ถ้าเราไม่ได้ทำช่วยเลี้ยวมันก็จะไปฝืนที่พวงมาลัยข้างหน้ามาก มันจะฝืนนะจะฝืนจะแข็งมากเวลาเราเลี้ยวมุมแคบๆอะไรพวกนี้จำเป็นเราต้องใช้ ตัวช่วยเลี้ยวครับผมเดี๋ยวตัวช่วยเลี้ยว เดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะครับว่า ผมทำยังไง มันเป็นแบบไหนอะไรยังไง ดู EP ต่อไปครับผม